ก่อนหน้านี้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าตัวข้อมูลนะครับหรือว่าพวกนิพจน์เนี่ยใน Python มันไม่ได้มีแค่เรื่องของนิพจน์ทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ มันยังมีพวกข้อความแล้วก็นิพจน์อีกรูปแบบหลาย ๆ แบบอื่น ๆ ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาดูอีกนิพจน์หนึ่งที่จะใช้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมก็คือนิพจน์ประเภทข้อความหรือว่าศัพท์เทคนิคจะเรียกว่าเป็นนิพจน์ string ที่ใช้คำว่า string เนี่ยก็เพราะว่ามันมองเป็นสายอักขระใช่ไหมฮะเหมือนเป็นเส้นเส้นหนึ่งนะครับมาดูก่อนว่าตัว string เนี่ยมันเราเคยใช้มันมาแล้วแหละนะครับในรูปแบบที่ใส่ไว้ในโปรแกรมตอนแรก ๆ เลยนะฮะจำได้ใช่ไหมครับว่าที่เราใช้ไอตัว hello เนี่ยนะฮะ พิมพ์ hello แล้วก็ใส่เครื่องหมาย quote แบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ข้อความนะครับใส่ไอตัวเครื่องหมายคำพูดแบบนี้ครอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้จัดเป็นสัญญพจน์ประเภท string ไปแล้วนะครับ งั้นพอเรากด enter ปุ๊บในตัว Python shell มันก็เลยให้ค่าคืนมาว่าอ๋อเนี่ยคือข้อความ hello นะครับ ถึงแม้ไอตัว quote มันจะ ดูแตกต่างกันนิดนึงก็จริงนะครับ จริงๆเราสามารถที่จะใช้ไอตัว quote หรือว่าตัวเครื่องหมายคำพูดที่เป็นแบบ 1 ขีดก็ยังได้นะครับ มีความหมายเดียวกันนะฮะสองตัวนี้มีค่าเท่ากันนะครับ คราวนี้ในพูดถึงเรื่องตัวเครื่องหมายคำพูดแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างไอ้เครื่องหมายคำพูดเดี่ยวกับคู่นะครับ จริงๆ ถ้าเป็นตัวข้อความทั่วๆไปนะครับ ทั้งคู่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อความบางอย่างที่บังเอิญมันมีไอตัวเครื่องหมาย quote อยู่ข้างในนะครับ เช่นผมอยากจะสร้าง string ที่ชื่อว่า เป็น I am fine อย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าใส่เครื่องหมายคำพูดคู่เนี่ยนะลอง I am fine แบบนี้นะฮะ เครื่องหมายคำพูดคู่เนี่ยตีความแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าจู่ๆเราไปใส่เป็นไอตัว single quote นะครับที่เป็นแบบขีดเดียวนะครับ ใส่เป็น I am fine แบบนี้นะฮะ แล้วใส่ขีดปิดแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า Thonny มันพยายามจะช่วยเรานิดหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมมันเปิด string มาแล้วมันไม่มีการปิดนะฮะตรงนี้มันผิดตั้งแต่ตรงข้างหน้านี้แล้วนะฮะ เห็นไหมครับว่าไอตัว i ตัวนี้นะครับมันถูกเปิด string มาแล้ว มันถูกปิดด้วย quote เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไอตัวที่เป็น m ที่เหลือตรงนี้นะฮะ แล้วก็เว้นวรรค fine ตัวนี้มันจะถูกมองเป็นความผิดพลาดทางไวยากรณ์ไปแทนนะครับ งั้นถ้าผมกด enter ปุ๊บ มันก็จะฟ้องมาว่าตอนนี้มันเป็นไวยากรณ์ที่ผิดพลาดนะครับ งั้นถ้าอยากจะสร้าง string ขึ้นมานะครับที่เป็นนิพจน์ string เนี่ยนะครับ แล้วมีไอตัวเครื่องหมาย single quote อยู่ข้างในนะครับ ก็ต้องสร้างโดยใช้ double quote ครอบข้างนอก ซึ่งตรงข้ามกันนะครับ ถ้าอยากจะสร้าง string ที่มีเครื่องหมาย double quote อยู่ข้างในก็ใช้ single quote ครอบข้างนอก ก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าอยากจะสร้างให้มันมีทั้ง2 quote อยู่ข้างในทำยังไงนะฮะ จะเปิดด้วยตัวไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นใช่ไหมขอเคลียร์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับยังติดเขียวๆอยู่เลยนะฮะ ตัว Thonny น่าจะสับสนหน่อย เดี๋ยวขอพิมพ์ไอตัว quote ตัวนี้ให้มันเคลียร์ไปทีหนึ่งแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะขอเคลียร์หน้าจออีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้นี้บอกว่าเราอยากจะสร้าง string ที่มีทั้ง single quote แล้วก็ double quote เนี่ยอยู่ในตัว string เดียวกัน ถามว่าจะใช้ quote แบบไหนเป็นตัวเปิดตัวปิดนะฮะ เพราะถ้าเปิดด้วยไอตัว double quote แบบนี้นะฮะ บอกว่า this text has both single quote and double quote แบบนี้นะฮะไอแบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะเราจะปิดไปแล้วเนี่ย สมมติใส่จุดเข้าไปตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ <coughs> ให้มันกลายเป็นตัวประโยคนะครับ ตัวนี้ มี double quote เปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะไปโดนไอตัว double quote ที่เป็นข้อความข้างในเนี่ยนะฮะ เป็นส่วนหนึ่งของข้อความข้างในเนี่ยปิดไปเรียบร้อย ซึ่งไม่ต้องการงั้นตรงนี้พอเราไปปิดซ้ำอีกทีหนึ่งก็จะ error ขึ้นมานะครับ จะใช้เป็น single quote ก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันก็จะถูกปิดด้วยไอตัว single quote ตัวนี้นะครับ ตัว Python เนี่ยมีทางออกให้นะครับ จริงๆก็หลายทางทีเดียวนะครับ ทางหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยคือการใช้ตัวที่เรียกว่า triple quote นะครับ triple ที่บอกว่า3เนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้ไอตัว quote ติดกัน 3 ตัวนะครับ เช่น triple แบบนี้นะฮะ แล้วเวลาปิดก็ต้องปิดด้วย quote 3 quote แบบนี้เหมือนกันนะครับไอตัว triple quote ตัวนี้จะประกอบไปด้วย quote แบบขีดเดียว 3 ตัวติดกัน หรือจะเป็น quote แบบ double quote 3 ตัวติดกันก็ได้นะครับ แต่เปิดยังไงก็ขอให้ปิดอย่างนั้นนะครับไอตรงนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นข้อความที่ต้องการนะครับ แต่จริงๆ Python มันก็จะตอนที่มันเอาข้อความตัวนี้ให้เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ มันใช้ไอตัวท่านี้นะครับในการบอกได้ว่าตัวเนี้ยไอตัวขีดเดียวตัวนี้ไม่ใช่ตัวผิดไม่ใช่ตัวปิด quote นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เป็นส่วนหนึ่งของข้อความนะครับ Python จะอาศัยตัว สัญลักษณ์ทับแบบ backslash ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่บอกว่าตัวนี้คือส่วนของข้อความ แต่ถ้าเราสั่งให้มันพิมพ์ออกมานะฮะอย่างเช่นเอาไปใส่ในตัวแปรสักตัวหนึ่งหรือว่าสั่งด้วยคำสั่ง print นะฮะกด print แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกดขึ้นนะฮะในการที่จะไปเอาข้อความเก่ามานะครับ มันก็จะพิมพ์เป็นข้อความที่ต้องการออกมาได้นะครับ พวก string พวกนี้สามารถเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรได้นะครับ แล้วก็มีตัวดำเนินการในหลาย ๆ แบบนะครับ ที่คล้ายคลึงกับตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ เช่นผมกดขึ้นไปตัวนี้นะฮะเอาตัว s มานะครับ กดเท่ากับแบบนี้นะฮะแล้วกด enter นะครับไอตัว s ตัวนี้ก็จะถูกเก็บเป็นไอตัวข้อความข้างบนไปแล้วนะครับ เช่นตอนนี้จะเช็คว่า s มีค่าเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หรือจะสั่ง print นะฮะ สั่ง print s แบบนี้นะครับ มันก็จะให้ค่าไอตัว s ออกมานะครับ ในพูดถึงตัว triple quote แล้วนะฮะ จริงๆ แล้วมันมีฟีเจอร์ในการใช้งานมากกว่าที่จะเอามาครอบไอตัวข้อความที่เราจะมีทั้ง single quote กับ double quote ปรากฏอยู่ข้างใน จริงๆ เคสแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่หรอกนะครับ นานๆเกิดที แต่ตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์ในการใช้ตัว triple quote ก็คือการสร้าง string แบบที่มีหลายบรรทัดนะครับ เช่นผมอยากจะนิยามตัวแปร S นะฮะเป็น string นะครับ แต่เป็น string ที่มีหลายบรรทัดเนี่ยผมอาจจะเปิดเป็น triple quote ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่า this is line 1 แบบนี้นะฮะ กด enter พวกมันจะยังไม่ปิด string นะครับ คือยังไม่จบคำสั่งนะครับ เพราะว่าไอตัว triple quote เนี่ยมีการเปิดเอาไว้อยู่ ยังไม่มีการปิดในตัว triple quote เนี่ยยอมให้ string เนี่ยนะครับขึ้นบรรทัดใหม่ได้ด้วยนะครับ งั้นตรงนี้ผมสามารถพิมพ์เป็น this is line 2 แบบนี้ได้นะครับ สมมติว่าจะมีแค่ 2 บรรทัดแล้วกัน ผมก็จะปิดที่จุดนี้พวกเข้าไปนะครับ ลองดูผลลัพธ์นะครับว่าตัว s ตัวนี้ ลองปริ้นมันดูก่อนแล้วกันนะครับ มันจะบอกว่า s เนี่ยมันก็จะเป็น 2 บรรทัดแบบนี้ แต่ถ้าเราสั่งให้ไอตัว Python shell เนี่ยมันโชว์ค่า s แบบนี้เลยโดยที่ไม่ได้ทำผ่านคำสั่ง print นะครับ มันจะโชว์ว่าไอตัวขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะครับ เนี่ย คือไอตัวสัญลักษณ์ backslash n นะครับ ซึ่งในความหมายของ Python เนี่ยมีความหมายว่าเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่เหมือนกัน งั้นจะเห็นว่าถ้าเราต้องการจะสร้าง string ที่ประกอบไปด้วยบรรทัดหลาย ๆ บรรทัดนะฮะที่มันขึ้นบรรทัดใหม่ได้เนี่ยเรามีหลายท่าทีเดียวนะครับ ท่าหนึ่งก็คืออาจจะใช้ตัว triple quote แบบนี้ที่ทำเป็นในตัวอย่างนี้ หรืออีกท่าหนึ่งเนี่ยผมก็สามารถที่จะใช้ไอตัว backslash n เป็นตัวขึ้นบรรทัดใหม่ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมสร้างตัว string ชื่อ s2 แบบนี้นะฮะ แล้วก็เท่ากับเปิดด้วย single quote หรือว่า double quote ธรรมดานะครับ ไม่ต้องเป็น triple quote ก็ได้นะครับ แล้วใส่ไอตัวข้อความลงไปนะครับ เช่นเป็น line 1นะครับ ต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ใช้ backslash n ตามด้วย line 2 แบบนี้แล้วปิด quote นะครับ ตอนนี้ถ้าเช็ค s2 มา มันก็จะได้ข้อความอย่างที่เราใส่เป็นสัญพจน์เข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราโยนเข้าไปให้กับคำสั่ง print นะฮะ ซึ่งจะเอาไอตัวข้อความนี้แสดงผลออกทางหน้าจอ มันจะแสดงผลเป็น 2 บรรทัดแบบนี้นะครับลืมเว้นวรรคไปนิดนึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอได้ไอเดียนะครับว่าตรงนี้เราใส่เข้าไปเป็นบรรทัดที่ 1 กับบรรทัดที่ 2 ตัวนิพจน์แบบ string ก็มีตัวดำเนินการให้ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นชุดเยอะๆเหมือนกับตัวคณิตศาสตร์แต่ขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ผมพิมพ์ s1 เท่ากับ hello นะฮะ แล้วพิมพ์ s2 เท่ากับ bye นะครับ ถ้าผมใช้ตัวดำเนินการบวกนะครับ เอา s1 กับ s2 มาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการเอาตัว string 2 ตัวเนี่ยมาต่อกัน ก็ make sense นะฮะ เอา 2 ตัวมาบวกกันก็คือมาเชื่อมกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าลองคิดว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เอามาลบกันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เสียใจด้วยนะครับ ตัว string เนี่ย มันทำบวกได้แค่นั้นนะครับ ถ้าพยายามจะลบกันเนี่ยมันไม่ make sense นะครับ ก็คือไม่มีความหมายใดๆ แล้วมันก็จะไม่ยอมให้เราทำด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความมาเตือนบอกว่าไอตัว string str ตัวนี้ย่อมาจาก string นะครับ str str 2 ตัวนี้ไม่สามารถเอามาลบกันได้นะ บอกว่าเป็น type error นะครับ คือรูปแบบข้อมูลไม่รองรับการลบนะครับ ก็ใช้ลบไม่ได้ บวกก็ใช้ได้นะครับ ก็จะลองกับอื่นๆดูได้นะ อย่างเช่นคูณน่าจะเป็นยังไงนะฮะ คูณจริงๆ ถ้าในคณิตศาสตร์เนี่ยมันคือการเอาบวกมาทำหลายครั้งใช่ไหมครับงั้น string เนี่ยถ้ามาจับคูณกัน เอา string มาคูณกับ string เนี่ย มันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเอา string มาคูณกับตัวเลขนะฮะ s1 คูณกับ 3 แบบนี้นะครับ มันก็เทียบเท่ากับเอา s1 มาบวกกัน 3 รอบ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยกลายเป็น hello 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 แบบนี้ หลักๆ แล้วไอ้ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้เหมือนกันใน string เนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นไอ้ตัวบวกกับคูณนี่แหละนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้ make sense อะไรทั้งสิ้น มาถึงตรงนี้เลยอยากจะเสริมจุดนี้นิดนึงที่เป็นข้อที่ผิดพลาดได้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะเรามีเรื่องของตัวข้อมูลที่มีประเภทข้อมูลแตกต่างกันนะครับ เป็น string กับเป็นตัวเลขใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตัวดำเนินการที่มันดันใช้เหมือนกัน เช่นบวกกับคูณนะครับ งั้นเวลาที่เรามีข้อมูลที่มันเป็น string นะครับ แต่ว่ามีตัวเลขอยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นผมพิมพ์ x นะครับ เท่ากับ 480 แบบนี้นะฮะ ตัว x ตัวนี้เนี่ยมันเป็น string นะครับ มันไม่ใช่ตัวเลข ถึงแม้ว่าเวลาที่เราพิมพ์ออกมาดูเนี่ยมันดูเป็น 480 ก็จริงนะครับ ถ้าเราพิมพ์ด้วยคำสั่ง print นะฮะ แต่ถ้าเราทำผ่านตัว Python shell เนี่ยนะครับเราก็จะพอเห็นนิดนึงว่า เฮ้ย ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดานะ จริง ๆ แล้วเป็น string เพราะมันมีตัว quote คร่อมอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยนะฮะเราเอาไปใช้ในการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ เช่นเราจะคำนวณค่า x คูณ2นะครับ ซึ่งควรจะได้ค่า 960 นะฮะ แล้วเราดันไปใช้เครื่องหมายคูณแบบนี้นะครับ มันจะออกมาเป็น 480 480 เพราะมันเป็นการเอา string 2 ตัวมาติดกันนะครับ แล้วเวลายิ่งพิมพ์มันออกมาเนี่ยเราไม่เห็น quote นี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่นะครับ กลายเป็น 480,480 แบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ละ ตัวบวกก็จะเจอปัญหาเดียวกันนะ อย่างเช่นมีค่า y ซึ่งเป็น string เหมือนกันนะครับ เท่ากับ 200 แบบนี้นะฮะ เอา x มาบวก y เนี่ยมันจะได้ไม่ได้ออกมาเป็น 680 นะครับ แต่มันจะได้เป็น 400,000 กว่าแบบนี้เหมือนกัน เพราะมันเป็นการเอา string 2 ตัวมาแปะกันเข้าไป ก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมมันจะต้องไปกำหนดค่า x ให้มันเป็น 480 ในแบบ string ตั้งแต่แรก ทำไมไม่เขียน x เท่ากับ 480 ไปเลย แล้วก็ y เท่ากับ 200 ไปเลยนะครับ โดยไม่ต้องใส่ quote นะครับ ต้องบอกว่าไอ้พวกค่าตัวแปรทั้งหลายพวกนี้นะฮะที่มันรับค่าเข้ามาตรงนี้บางทีมันไม่ได้รับมาจากโค้ดหรอกนะฮะ มันมาจากข้อมูลภายนอกโปรแกรม เช่นอาจจะมาจากตัวเว็บนะครับทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันผู้ใช้ป้อนค่าเข้ามาเป็น 480 มันจะมาในรูป string นะครับ หรือมีการอ่านค่าจากไฟล์แบบนี้มันก็จะมาในรูป string เหมือนกันนะครับ งั้นถ้าเราจะเอาไอ้ตัวค่าที่เป็นตัวเลข ซึ่งมันอยู่ในรูป string เนี่ยเอาไปคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการแปลงให้ string เป็นตัวเลขซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูในไอตัวเนื้อหาถัดไปครับ